โมโมชิพาทัวร์วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพน
笑って I can 振り向くようにビタチョコデコレーションとかく言わずにちゃんと召し上がれ。ビタチョコデコレーション食わず嫌いはちゃんとな。
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโมโมนะคะ สวัสดีครับ ผมโมชิ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแผนกในวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนครับ
โดยเราใช้เป็นการแนะนำผ่านแอนิเมชันสองมิติในรูปแบบวิดีโอด้วยนะคะ
หากข้อมูลดังกล่าวผิดพลาดตรงไหน ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ
งั้นเราไปเริ่มที่แผนกแรกกันเลยค่ะ
แผนกแรกคือ แผนกคอมพิวเตอร์กราฟิก แผนกนี้จะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบการทำสื่อวิดีโอ โดยจะมีแอปที่ใช้เช่น Illustrator Photoshop เป็นต้น
สามารถทำงานได้หลาย ๆ อาชีพ เช่น นักออกแบบกราฟิก นักตัดต่อวิดีโอ นักออกแบบเกม นักออกแบบเว็บไซต์ และฟรีแลนซ์ เป็นต้น
แผนกต่อไป แผนกการท่องเที่ยว แผนกนี้จะเน้นการเรียนกับการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว การบริการนักท่องเที่ยว และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
เป็นอีกวิชาที่น่าสนใจมาก มีอาชีพน่าสนใจ เช่น มัคคุเทศก์ ผู้จัดการบริษัททัวร์ นักพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เป็นต้น
แผนกการตลาด แผนกนี้จะสอนในการวางกลยุทธ์ และสร้างแบรนด์ให้เด่นกว่าคู่แข่ง เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การขายสินค้าอย่างเดียว
หืม สาขานี้ก็น่าสนใจนะโมชิ เหมาะกับนายดี โดยสาขานี้ทำอาชีพที่ตรงสายก็จะมีนักการตลาด นักวิเคราะห์การตลาด เป็นต้น
ต่อไปแผนกการบัญชี แผนกนี้ไม่ได้สอนแค่การบวกลบคูณหาร แต่เป็นทักษะสำคัญในการบริหารจัดการเงินและธุรกิจอย่างมืออาชีพ
ชอบสายคณิตแนวคิดเลขนี่เหมาะมากเลยนะ งั้นมาดูอาชีพกันดีกว่า อาชีพก็จะมีนักบัญชีทั่วไป ผู้ตรวจสอบบัญชี นักวิเคราะห์การเงิน เป็นต้น
แผนกต่อไปคือภาษาต่างประเทศ โดยเน้นสองภาษาคือ จีน อังกฤษ คือการเรียนรู้ทักษะการพูด ฟัง อ่าน เพื่อใช้ในการสื่อสารและเรียนต่อในระดับสากล
ใครที่อยากเก่งภาษาหรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติม แผนกภาษาต่างประเทศนี้ มีอาชีพที่ใช้เฉพาะและน่าสนใจ เช่น ล่ามและนักแปล ครูสอนภาษา พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เป็นต้น
แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จะเป็นการผสานความรู้ด้านธุรกิจและเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าด้วยกัน เพื่อขับเคลื่อนองค์กรสู่ยุคดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจไม่ใช่แค่ทำงานในออฟฟิศ แต่มีอาชีพที่จับตามองมากกว่านี้ เช่น นักการตลาดดิจิทัล นักวิเคราะห์ข้อมูล เป็นต้น
แผนกต่อไป แผนกการโรงแรม เป็นแผนกที่จะต้องรู้จักกับการบริหารธุรกิจโรงแรม และการบริการเป็นหลัก เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับคุณลูกค้า
การโรงแรมจะมีอาชีพที่จะทำดังนี้ คือ พนักงานต้อนรับ ผู้จัดการโรงแรม พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม เป็นต้น
แผนกสุดท้ายคือ แผนกการจัดการสำนักงาน ที่จะเรียนรู้ทักษะในการบริหารการจัดการงานเอกสาร ระบบงานธุรการ และการประสานงาน
แผนกนี้ก็มีอาชีพที่น่าสนใจมากๆ เช่น เจ้าหน้าที่ธุรการ ผู้ประสานงานสำนักงาน เลขานุการผู้บริหาร เป็นต้น ก็จบไปแล้วกับการนำเสนอแผนกสาขาเรียนในวิทยาลัยพณิชยการเชตุพน หากน้องๆ คนไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า เก้า หรืออีเมล chetupon สองห้าศูนย์ศูนย์ แอท จีเมล ดอท คอม